ใช่ไหมเมื่อก่อนตีใหม่ๆมันตีเร็วไม่ได้หรอก เราต้องตีช้าไปก่อนเดี๋ยวพอเราตีระนาดไหวแล้วเราก็ตีเร็วได้เงี้ย ว่าเงี้ย ตีเร็วได้ ทุกคนน่ะหัดเล็กๆไปก่อนเดี๋ยวเราก็ตีสบายเลย นะ คิดว่าเกิดมาตีที่โรงเรียนตีได้นะ แน่ใจนะไม่อายเขานะเดี๋ยวนะเราต้องตีฟังเนี่ยเพลงสาธุการ เดี๋ยวว่าใครสอนมาว่าตายเลย แล้วเราต้องมอบใจตัวเองนะลูกนะ รู้ป่ะแต่ก่อนตีอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะคิดถึงพ่อแก่ลูกก่อน ยกมือไม่ใช่ว่าแป๊บเดียวเรานึกถึงเลยบอกท่านเลยพ่อแก่รู้จักไหมพ่อแก่
เพลงถึงไม่ธรรมดา นักร้องอ่ะไม่ได้มาตรฐานเลย
เดี๋ยวหลังจะหาพ่อแก่ใส่แล้วนี่แขวนผ้าอะไรเนี่ย
เสียน้ำใจ
ในคอ
ฟังดิ
ฮะไหนให้ลุงดูดิ
ฟังดีๆฟัง
อ๋อ เล็กๆเนี่ยพระพิฆเนศ เดี๋ยวลุงจะหาพ่อแก่ให้สักองค์ดีไหม
ได้ยินยัง
เป็นลูกศิษย์เนาะ
ก็บอกแล้ว
ได้แขวนคอไว้พ่อแก่แล้วให้ตาไปเยี่ยมไว้ มันจะมีตะโกนไทยด้วยนะพ่อแก่เนี่ยให้เป็นที่ระลึกไว้เนาะ แล้วเล่นดนตรีไทยก็ต้องมีพ่อแก่เลย ใช่ป่ะจริงไหมเล่นดนตรีไทยไม่มีพ่อแก่ได้ไง แล้วตีได้ไงรู้ไหมเนี่ย ไม่รู้กันเนาะงง ก่อนมาใหม่ตีได้ไหมไม่ได้เราต้องคิดถึงว่าตอนใหม่ๆด้วยเนาะตีงงนะสับสนนะปวดหัว งงจะเป็นไปแล้วเอ๊ะ ดีเหมือนกันนะมันไม่มีโน้ตนะ มันไม่เหมือนพ่อเล่นดนตรีไทยใช่ป่ะไอ้ดนตรีสากลใช่ป่ะมีโน้ตใช่ป่ะ เอาคิดว่ามันแต่อะไรแต่ตีให้ลุงฟังเนี่ยตีคนเดียว นั่งขัดสมาธิเลยนั่งให้อยู่กลางๆผืนเนี่ยนะ คือกลางผืนเนี่ยหมายว่าผืนอยู่กลางใช่ไหมไม่ใช่เรานั่งตีอยู่ข้างๆมาเงี้ยเนี่ยผมผืนอยู่แล้วนั่งให้มันดูดีอ่ะดูดีเรา แต่เรานั่งหลังตรงๆตีดังๆไม่ต้องกลัวผิด ที่เกิดไปสอบเขาให้ตีตายเลย <coughs> ต้องตื่นเต้น นะ ตีให้ลุงฟัง ว่าตลอด เดี๋ยวไอ้ตรงนี้ตีช้าก่อนเนี่ยตีตรงเนี้ย ตี ช้าแล้ว เออ ตีแล้วหยุดแล้วก็ช้าๆก็ คือเราเว้นช่วงนะเข้าใจว่าเนี่ยตีดูไม่ใช่ตีแบบนี้นะ ไม่ใช่งั้นนะจังหวะมันหายไปแล้วนั่นตีไม่ได้ต้องตีอะไรเงี้ย ว่าตีเข้าใจป่ะ ตีใหม่เลย ใช้ได้